นี่คือเรื่องราวชีวิตที่ผกผันเกินคาดคิดเพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานเท่าไหร่ ในที่ราบบนยอดเขาพุ่มไม้เรียงกันเข้าเป็นสนามกว้างวิ่งเล่นเพลินใจ มีลูกแกะแสนซนที่มีขนอันแสนงามพอแสงอาทิตย์ฉายเป็นประกายดูวับวามมันช่างภูมิใจเหลือหลายอวดขนได้ทุกยาม สุดจะห้ามใจให้เริงเล่นเต้นรำ มันจะเต้นให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ชม พวกนั้นพอได้ดูคงจะรู้สึกรื่นรมเลยออกมาร่วมเล่นเต้นไปด้วยกัน จนวันหนึ่ง แล้วที่โดดข้ามเขาขึ้นมา นั่นก็คือเจ้ากวางตัวใหญ่ใจกล้าเป็นปราชญ์ผู้รอบรู้เปี่ยมหวังพลังใจต้องสะดุดหยุดมองเจ้าลูกแกะ ลูกเอ้ยเศร้าทำไม
ฉันเคยดูดีกว่านี้ เคยมีขนฟูฟ่อง ฉันเคยเต้นรำเริงร่าท้าแสงแดดแสนลำพอง แต่มีคนจับฉันไป เขาช่างโหดร้ายไม่เบา เขาโกนขนจนเกลี้ยง เหลือแค่เพียงตัวเปล่าๆ แต่ยังเลวร้ายไม่พอ เพื่อนๆฉันพากันหัวเราะ นั่นก็เพราะ เขาคิดว่าฉันตลก ผมผอม ตัวแดง
แดง แดงสีแดงแล้วทำไม ความคิดเธอคงบิดเบี้ยวไปกันใหญ่ ถึงจะมีสีไหนๆนะไม่เห็นจะเป็นไร ไม่ว่าแดงม่วงเข้มหรือม่วงอ่อนก็ได้ ชีวิตมีขาขึ้นก็ต้องมีขาลงถ้าหากใจเธอหดหู่จงมองดูอย่าหลงเธอยังคงมีร่างกายมีขาและมีเท้าทำหัวคิดให้ถูกทิศก็สมบูรณ์แล้วไงเล่า อีกอย่างคือเรื่องเต้นรำยังทำได้อีกเธอจะลอยเสียดฟ้าเริงร่าเหมือนติดปีกยกขาชี้มันขึ้นมาฟาดลงอย่างลิงโลดเธอจะลอยขึ้นฟ้าเรียกกันว่ากระโดดโดดโดดแล้วก็โดดโดดให้มันสูงพุ่งไปเหนือฟ้ากว้างโดดสูงได้ไม่ช้าเพียงแค่เธอกล้าสยาง ยกขาเธอขึ้นมา แล้วก็ฟาดลง แล้วทุกๆปีในช่วงหน้าร้อนเขาจับเจ้าแกะแล้วก็พามันไปกร่อนเอาแต่ขนไปจนหมดเหลือแต่ตัวเปล่าล่อนจ้อน มันได้เรียนรู้จะอยู่อย่างไม่เดือดร้อน มันจะโดดเด้งโดดแล้วก็โดด แล้วที่ในโลกทั้งขึ้นทั้งลง ดีที่ยังคงมีเจ้ากวางใหญ่ตัวโปรด